ได้อุ้ย
อุ้ย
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 อุ้ย บางหันออกตัวนึงพร้อมนี่อยู่หนาเลย ดีครับพี่น้อง คลิปนี้มายกสะดุ้งแต่เช้าเลยแต่มาน้ำแห้งๆปุ่นกับทีมงานอุปกรณ์กันแล้วล่ะ ลองเปลี่ยนบรรยากาศการถ่ายเบิ่ง แต่เก่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งขั้นตอนอันวิธีการใส่ อันนี้ย่างมา ปุ่นครับทีมงาน เบิ่งหม่องลงไปรถ <laughs> มาแต่เช้าตอนนี้ก็ประมาณ 5:30 มันสิ 6 โมงแล้วเฮ้ยเด็กกู พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อุ้ยน้ำขึ้นอีกแล้ว น้ำบ่ลงเลยเดี๋ยวนี้ สิ 6 โมงแล้วพี่น้อง โอเคเนาะ เดี๋ยวใส่อันนี้กับทีมงานกันเด้อบัดนี้ เบิ่งตอนยกเลยพี่น้อง ลองเปลี่ยนมายามเช้าเบิ่ง อาเทียปลาแล่นยามเช้า คลิปยามแลงก็บ่ค่อยเข้า
เอา หัวเสียบ
ปลาหยังอะ
ปากหน้า
เดี๋ยวปลาบักหน้าหัวเสียบ
เป็นขวัญถุงสตัง
ยามมื้อเช้าปลาบักหน้าแล่นบ่เนาะโอเค ได้ปลาบักหน้าตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง ใหญ่ลงมาทางล่าง เทิงๆลองเบิ่งแล้วบ่ค่อยได้ ใหญ่ลงมาทางลุ่มแล้วพี่น้อง เอาว่ามันปลาอิหยังไม่ต้อง
ใบไม้หลอกหลอน
ปลาคือบ่ค่อยแล่นเนาะพี่น้อง โอ้
นั่น
แม่นหยังล่ะกุม
ปลาสร้อย
ใครอยู่มันโดดไปทางนั้น เข้าแล้วตัวหนึ่งพี่น้องเอ้า มาเที่ยวเข้าอีก
อุ้ยนั่นนั่น นั่น
ปลาบักหน้า
น้องปู
นั่นปลาบักหน้าวะ เอาคืออยู่ไกลแท้ ติดคนเอาโลดเดี๋ยวนี้ สองตัวนี้ไหม อาเทียปลามันแลนพี่น้อง ต้องเอาไว้โดนๆแล้วมั้ง บ่ค่อยเข้า
ยังต่อ
ต้องเอาไว้โดนๆแล้วมั้งบ่ค่อยเข้าซะ ปลาบ่แล่นเลย ปลาหยังล่ะ ได้อยู่ตัวหนึ่ง ปลาบักหน้า โอ้เป็นตาได้หีบหนึ่งนี่ได้ยากเด้อพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้
เออ บ่แต่เช้ามันบ่แล่นมันต้องแดดๆบ่ ต้องมาเที่ยงๆบ่ายๆโอ้พี่น้องเอ้ย โสหน้าใหม่มาหาพี่น้องแล้วปะ แลงก็มาแล้วเช้าก็มาแล้วบ่ได้แหม
บ่มื้อมันปลาบ่ขึ้นซื่อ
เอาพี่น้องยกต่อ เอานั่นเด้อุ้ยนั่นเด้
หือหือ
สามตัวเลยบัดนี้
สามตัวเลยพี่น้อง
แต่ว่าคือสะท้อนแสงแล้ว ปลาหยังปลาจอก บ่แม่น
ปลาสร้อย
ปลาสร้อย เขาสามตัวดีแล้วเขาเป็นฝูง
มาทาง
ว่าอยู่บ่ถูกหม้องบ่เหรอพี่น้อง
มาทางพี่ก็ได้มั้ง
อยู่บ่ถูกหม้อง โอเคได้สามตัว หาเที่ยมันมาเป็นกลุ่มอีกพี่น้อง ปลาอีแป้งก็บ่เห็นเนาะ
อืม ปลาอีแป้งก็บ่เห็น
เอา โดดออกตัวหนึ่ง
โดดออกเสย
ปลาหยังวะ ตัวน้อยๆอย่างเดียวเมื่อกี้ โอ้ยสิเข้าก็บ่เข้า ยับขึ้นมาเทิงๆแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง ว่างหันลงทั้งลุม บัดนี้ขึ้นมาอุ้ยนั่นดินั่นดิได้เลยโอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยพี่น้อง
อุ้ย บางหันออกตัวนึงพร้อมนี่อยู่หน้าเลย ป๊าดตัวนี้คือตัวใหญ่แท้เอาบังกันนะเอาบังกันนะ
ไปเบิ่ง
พี่น้อง ปลาอีหยังอะเพิ่น
ปลาสร้อย
ปลาสอยบ่แม่นปลาจอกเนาะปลาจอกมันสิตัวอีกตัวนึง
ปลาสร้อยหัวแข็ง
ปลาสอยพี่น้อง อุ้ยเข้าพร้อมกันเลยเป็นกลุ่ม ก็สิจั่งซี้ล่ะบัดทีนี้ก็สิเงียบไปเด้บัดนี้คือจั่งเราได้ โอเค
อุ้ย
เดี๋ยวหัวซุบแล้วนั่นตัวหนึ่ง
หัวเสียบ อุ้ยหลุด
โอ้ยหลุดจ้อย ปลาออกหน้าบ่เป็นหยังพี่น้องปลาออกหน้าหัวซุบตัวหนึ่ง มันมาตอนสายๆเดะเนาะ
นั่นโอ้
โอ้
อุ้ย
ปลาหยังล่ะนั่น
ปลาจอกน้อย
<laughs> ปลาจอกน้อยหลุดอีกแล้วพี่น้อง
ขอถามชื่อเที่ยวว่าซั่น
โอ้ เปลี่ยนมุมแสงสะท้อนเลยพี่น้องเอ้ย สิเห็นปลาบ่ล่ะจั่งซี้ บ่เห็นอีหลีล่ะเพราะว่ามันบ่ได้ปลา
โอ้ นายพี่น้องซะ บ่ได้
ฟ้าว ใช้เบิ่งผลงานกัน ผลงานก็ได้หีบหนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย
ได้พอให้แมวเป่านี่ครับ
พี่น้อง บ่ค่อยเข้าปานใด นี่แหละครับอันใดอะ ยกต่อจักหน่อยพร้อม บ่ได้คือเก่าครับพี่น้อง โอเค เอาสิลาพี่น้องแล้ว เอาเนี่ยเอา ครับผม บ่ค่อยได้ปานใดเนาะคลิปนี้เนาะ น้ำเป็นตาได้ปลาแรงๆเด้อพี่น้องบ่ได้ โอเคเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งมาจนจบเนาะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับผม โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆครับ